ถอดเสื้อผ้าแล้วผู้ลางคนมาชวนกินกาแฟ <laughs> Vad ska du åt jävla?
Ja.
Ska dricka kaffe?
Jag ska ta lite.
Du kommer ihåg vad vi har den, vad heter det? Ice cream.
Du har inte här?
Ja, kan ha det. Åh. Och kan smaka lite. Susanna bröd också.
Ja, jag vill ha kaffe också.
Nej, jag tar ju inte kaffe. ข้อยบ่กินกาแฟ ก็ข้อยสิกินน้ำวิตามิน ก็ข้อยกินไอศครีมเขาเจ้าได้อยู่ นอนอยู่นี่ก่อนท่านผู้ชม นอนนิ่งๆอยู่นี่ก็ได้
Vad gör han?
Bara en bit. ตัดให้แน่อันหนึ่ง ซิมชิ้นหนึ่ง โอ้ย ตายแล้ว ลกมา วิน ว่าสิกินตำบักหุ่ง พ่อใหญ่ชวนกินกาแฟ บ่ บ่ แล้วว่าสิกินนำ ให้เจ้ามีกำลังใจซื่อๆ อันนี้ Eat some fun. ถามว่าออกไปข้างนอกย่างง่ายบ่ มันก็บ่ง่ายแล้วเนาะ ย่างคือคนขายเป ตึกปักตึกเปียงอยู่
Okej.
ครับ ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดมาให้ ซิมให้เพิ่นแหน่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาบ่สนใจ หัวซาแต่ชีวิตเจ้าของ บ่หัวซาชีวิตเขาอีกแหละ ปิดตับเฮา ใครแน่ไป ใครกว่าสิไปปิดตับเขาเนาะ ท่านผู้ชม เก็บกระป๋องไว้ก่อน หาได้ใส่ป่นใส่แจ่ว Hämta min dricka. เอาอยู่นี่มีแต่เบียร์เด้ กินน้ำวิตามินซี Vill du ha färdigt så? Kaffe? På det?
Ja, de är inte varmt.
Kan vänta. Eller ta i mikro kanske.
Ja, jag kan ta i mikro.
Ta det. Sen jag lämnar i mikro. เพิ่นมักอยู่มืดๆ เมียละตาบอดๆ มันหาหยังก็บ่เห็น นี่ไงเมีย
Nej, jag tar det här sen.
5 minut 30 sekund. เนี่ยพี่น้องขึ้นทางเทิงเลย เอ้า เพิ่นมาบังกระป๋องกระแปง อย่าด่ากันเด้อพี่น้อง กระป๋องหยังละบัง มันบ่ได้วางกล้อง มันบ่มีหม่องวาง มาแม่เฒ่า เอ้ย เย็นดากเย็นก้ง เป็นตาไนอ่ะ Susanna gör själv.
Ja.
Vad heter det? Julbröd.
Vad heter mjuk pepparkaka?
Som julbröd. För jul. Pepparkaka.
Ja, de är såna där
สำหรับกินคริสต์มาส
tunna som man lite hård. Det här är mjuk.
เฮ็ดมาฝากพ่อ
Det är som
แม่น้อยนอนหลับ มื้อวันพ่อ ลูกเพิ่นมา แม่น้อยวิน เพิ่นเลยบ่ปลุก
Jag är inte så mycket för det här.
Det är gott, inte så sött. Det är okej.
Ja.
เพิ่นเฮ็ดพอดี บ่หวานแฮง แถมสิได้กินเครื่องเทศ เพิ่นถามว่าไปวันระโบแลงช้อปปิ้งคนหลายบ่วะ ฮอดบ่มีหยัง Stor affär. Kan räkna person innan. <laughs> ห้างบักใหญ่ๆ นับคนได้เนาะ ปกติไปนี่ ฮ้านไทยน่ะ เข้าคิวซื้อกันเด้ มื้อนี้เงียบกริบ แม่น้อยก็บ่นึกอยากผัดกะเพรา เพราะว่าแม่น้อยกินข้าวไปแล้วเนาะ คันบ่กินข้าวไปก็สิคิดอยู่ ว่าสิซื้อกลับมาก็ โอ๊ย สิซื้อกลับมาหยัง เพราะว่าอยู่เฮือนกับข้าวก็หลาย เมื่อวานนี่ก็ เมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดเนื้อแดดเดียว เนื้อแบ้น้อย ซื้อมาจากร้านแขก เอามาซอยๆ แล้วก็เฮ็ดเนื้อแดดเดียวในเตาอบ เนื้อแบ้น้อยก็แซ่บอยู่ Prata om lammkött igår. Inte fet.
ก็อ้วนยำจังซี่แหละ หมายมากก็ส่วนแต่ข่อยกินกาแฟกินขนมปัง ว่าก็กินขนมกินกับกาแฟอยู่นี่ บ่กินนำก็อีสม คันเฮาว่าบ่กินจังซี่หน้าก็บูดนะบ่ก็บ่เป็นหยังแต่เว้าเสียงอ่อยๆแบบ หน้าลานแหมบ้านเฮาเอิ้นว่าหน้าลาหน้าถอดสี ข้อยก็อดสงสารบ่ได้เออกินก็ได้คือเมื่อกี้ ข้อยย่างขึ้นมาแล้ว กาแฟบ่ข้อยอุ่นถ่าเพิ่นคือสิได้ยินเสียงเปิดประตูเพิ่นอุ่นกาแฟถ่า เปิดประตูไว้ถ่าเสียงเมียย่างขึ้นมา เพราะว่าบ้านแม่น้อยน่ะเขาเปิดกุญแจข้างล่างนี่มันสิดังอยู่ในห้องเฮาเลยกุญแจมันสิขึ้นมาดังอยู่ในหน้าประตูเฮาเนี่ย บ่กินดอกเปลี่ยนถ่าไปยืนถ่าเมียจนเมียเปลี่ยนชุดแล้ว ข้อยก็อดสงสารบ่ได้พี่น้อง Akkurat skriva. Bara suka.
Ja. Så jag rensa upp lite, kasta en massa.
Susanna fixar Lotto.
Ja.
ลูกสาวเอาของขวัญวันพ่อเป็นลอตเตอรี่มาให้
Det stora där, det är jävla röra. Det är svårt.
Någonting av vann? Nej.
Jag vet inte, jag har inte upp.
Inte skada.
Nej.
ลูกสาวเอาลอตเตอรี่มันวันพ่อไว้ให้หลายแผ่นอยู่นั่น ดวงเจ้ากับดวงข่อยก็พอมันกันแหละเขาให้เป็น10ใบก็บ่ถูกจักใบ
De där stora det är ju det är 31 fält. Från 1 till 31.
อืม
Och då ska man samla för vissa grejer. Och är det tre lika i något fält så då vinner man.
อ๋ อ Leka som jul.
Ja, det var en jävla röra där.
แล้วลูกชายยังบ่ได้มาลูกชายคาเฮ็ดงานอยู่ เขาเฮ็ดงานเลิกดึก มื้อใดเขาหยุดก็จั่งสิมา วันพ่อ วันพ่อสวีเดน
Och sen är det två andra.
Som är också jävla nästan omöjligt.
จ่ม
Men de kan man
จ่มว่าลูกซื้อ ลอตเตอรี่มาให้ขูดยากเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่า
skrapa ett fält. Det var ett fält man kan skrapa där.
อืม
Så det står där om man har vunnit eller inte vunnit.
อ๋อฮะ
Det är tur det. Det är jävla. Jag gillar inte de där. Ska vara vanligt.
Jag tror nästa vecka Susanna åker till Göteborg. Jo, sista månad nästa vecka hon sa. ค่อยว่าลูกสาวเจ้าสิไปหา หลานหา
Ja, de åker den.
ลูกสาวเขาอยู่เยตบอยสิ้นเดือน
Ja, de åker då med, vad var det? 30:e.
อยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆกับข้าวปุ้นพี่น้อง เดี๋ยวเซามีแฮงก่อนยังเวียนอยู่ เซามีแฮงจะลุกขึ้นมาสับบักหุ่ง ลวกข้าวปุ้น ปาด มันก็หนาวแฮงแล้วมันลบเนาะองศาติดลบบ่เบิ่ง Under noll varför det kall องศามันติดลบเฮาแต่เบิ่งน่ะ แล้วแหละเวียกข่อยบัดนี้ในเมือง
Under noll då är det kallt.
อืม
Då fryser det.
อ๋อ เตรียมขนมสิไปเยี่ยมคนป่วยก็ทันได้ไปมีแต่มื้อว่าสิไปเยี่ยมน้องสะใภ้เพิ่นนั่นซื้อขนมไทยไว้นั่น สิเอาไปเยี่ยมคนป่วยเพราะว่าให้เพิ่นกินกาแฟนะสองผัวเมียนั่นก็ได้ มื้ออื่นอาจสิสแวบไปก็ได้มื้ออื่นไปซื้อของ Vi får se imorgon kanske ni går handla mat, kanske svänga lite hälsa på vid Marie och Sven.
Ja.
Får se väder först.
Ja.
เบิ่งอากาศก่อนมื้ออื่น ก็ห่างจากกันหม้องซื้อกับข้าวไปก็ส่ำกลับมาบ้านนี่แหละพี่น้องระยะทางนั่นห่างน่ะอยู่ครึ่งทางระหว่างอ้ายกับน้อง มานี่ก็พอกันกับไปพุ่นจากห่างน่ะระยะทางพอกัน ก็ลีลาอยู่นี่แหละขนมกูก็เลยสิเสียก่อนบ่ทันได้เอาไปให้เขากินเนี่ย ต้องจับหักคอพาไปโลด คันข้อยเอาใส่รถไปแล้วจั่งใดก็เถียงข้อยบ่ได้ก็ต้องเอาไปคือเก่า Ska varm?
Nej.
Behöver inte el?
Nej, det är lilla så.
อ๋อ ซื้ออันขนมโดนัทเกี๊ยวไว้ แล้วก็ว่าสิแบ่งขนม อิหยังก็ เอาสมองมันหน่อย ตอนนี้เว้าอีหลีเด้อ มันสับสน บางเทื่อก็เว้าย้ำคิดย้ำทำ คุกกี้สิงคโปร์ ไปให้สองเฒ่ายามบ่ายกินกาแฟ พอได้มีขนมเปลี่ยนบรรยากาศแหน่นั่นก็ได้ เหลือกันอยู่สองคนหนึ่ง สิไปจั่งใดก็บ่ไป ลีลาขนมกูก็เลยสิเป็นไปแนวใหม่ก่อนนะ ยังกันอยู่ทั่วนี้ ที่แล้ว คันเฮาว่าบ่กิน ลาวก็หน้าบูด คันเฮากินนำลาวก็มีความสุขแหน่ สดชื่นแจ่มใส เฮาก็สิอยู่คือเขาแหละพี่น้อง ถ้าเฮาเฒ่าคือเขา ใจเขาใจเฮา แต่ลางเทื่อเวลาอารมณ์แม่น้อยบ่ดี หรือว่าแม่น้อยก็เป็นคนปกติเนาะ แม่น้อยก็เป็นคนป่วย แฮ่งป่วยทางสมอง ระบบสภาพจิตใจ ลางเทื่อก็ถ้ามันคุมได้มันก็ดีไป ถ้ามันคุมบ่ได้มันก็จะสูนใส่ลาวอยู่เด้ บางเทื่อมันก็บ่แม่นว่ายามันสิเอาเฮาอยู่ซุมื้อเด้ มันมีสภาวะแวดล้อมหลายๆ อย่างกดดัน มันก็ปืดขึ้นปืดลงอยู่ พยายาม พยายาม เอาใจเขามาใส่ใจเฮาหลาย บัดนี้หักห้ามเฮาหลาย เฮาแฮ่งป่วยหนักเข้าไปอีก โอ้ หลายสิ่งหลายอย่าง เอาแม่น้อยพักผ่อนก่อน เดี๋ยวแม่น้อยสิลุกขึ้นมาตำบักหุ่งเผ็ดๆ กินค่ะ